สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast EP ที่ 126 วันนี้ Day 23 ครับ อย่าพัฒนาตัวเองไปเป็นผู้ชายหมาไม่แดกเลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ No Fap Challenge Podcast นะครับ วันนี้ EP 126 นะครับ ก็ ขออนุญาตเนาะขออภัยนะครับที่เปิดหัวเนาะ EP วันนี้นะ ด้วยเขาเรียกว่า คำพูดนะที่อาจจะรุนแรงนะครับ แต่ผมรู้สึกอย่างนี้จริงๆนะครับว่า มันมีหนึ่งในสิ่งที่ผู้ชายเราเนาะต้องระวังสุดๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของอีโก้ นะครับและหลายครั้งเนี่ยเรามีมันโดยไม่รู้ตัวนะครับ ผมเองก็มีนะครับ แล้วก็รู้สึกโชคดีมากเนาะที่ผมเองเนี่ยมีโค้ชเนาะมีคนที่คอย ให้คำสอนให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็ทำให้ผมจัดการพวกอีโก้ตรงนี้ลงได้บ้างนะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะว่าจัดการได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีอีโก้นะผมยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า ผมเนี่ยโคตรตัวพ่อเรื่องอีโก้เลยนะครับผมแม่งโคตรมีอีโก้นะครับ เพียงแค่เรียนรู้ที่จะคุมมันให้อยู่ แล้วก็ไม่ปล่อยให้มันออกมาเพ่นพ่านนะครับ ยกเว้นว่ามีใครมาท้าทายอีโก้ผมก็จัดสักหน่อยนะครับ อันนั้นแต่ว่าเราเลือกได้ไงเนาะเราเลือกได้ไง ที่อยากจะแชร์ก็คือวันไม่ใช่วันก่อนเมื่อวานผมไปนั่งฟัง คือผมไปนั่งดูหลังบ้านช่องของ Man Talks Podcast เนาะช่องนี้แหละนะครับแล้วก็ รู้สึกปลื้มนะที่ ทำมา100 กว่า EP แล้ว ไม่นึกไม่ฝันนะว่ามันจะมาถึงจุดนี้ได้เนาะแล้วก็ผู้ติดตามเกิน 1,000 แล้วรู้สึกโห ผมรู้สึกว่าตัวผมเองได้สร้างประโยชน์ให้ใครหลายๆคนมากเนาะก็ขอบคุณตัวเองมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องนึงที่ผมไปนั่งฟังตัวเองพูดเนาะก็อย่างที่เคยเล่าเนาะว่าช่องนี้เนี่ยไม่ใช่ช่องที่มาให้ความรู้อะไรเลยเป็นช่องที่เอาไว้แบบถ้าวันนึงที่ผม ไปต่อไม่ได้อะผมต้องมานั่งฟังตัวเองพูดอะไรเงี้ยแล้วผมก็นั่งกลับไปฟังตัวเองพูดจริงๆนะครับคือไม่ใช่ว่าไปต่อไม่ได้เลยหรอกมันมีเรื่องในธุรกิจเนาะที่แบบโอ้โหคิดมาก ก็เลย ไปนั่งฟังตัวเองเนาะ ตอนนั้นน่าจะเป็น day 15เนาะเพิ่งหยุดดูหนังโป๊ได้15วันเนาะ แล้วผมก็ไปฉลองอะไรเงี้ยแต่ผมบอกในคลิปเลยนะว่า ตอนแรกจะไปฉลองวันที่พูดเลยนะแต่ว่าเอ้ยไปฉลองไม่ได้นี่หว่าเพราะว่ามีออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็น priority อะไรเงี้ยคือผมก็แบบ ว่ะผมไม่ได้คุยเรื่องนี้นานมากแล้วนะครับว่าสิ่งอะไรที่เป็นสิ่งสาระสำคัญ ในตัวเองนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือหลายคนอ่ะพัฒนาตัวเองเนาะแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองได้รับผลลัพธ์ในการพัฒนาตัวเอง นะครับ แต่จุดตั้งต้นในการพัฒนาตัวเองของหลายคนอ่ะกลับหายไปหรือไม่เหมือนเดิม ผมหมายถึงอะไรนะครับ ก็อย่างที่พูดเมื่อกี้แหละครับว่า เมื่อคุณพัฒนาตัวเองคุณจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง set priority set ความสำคัญ จัดลำดับความสำคัญให้ดีนะครับ แล้วก็โฟกัสไปที่สิ่งเหล่านั้นนะอย่าปล่อยให้อีโก้มันทำลายชีวิตคุณ นะที่ผมอยากจะบอกก็คือ การ set priority ของผมในการพัฒนาตัวเองในช่องนี้เนาะที่ผมพยายามชวนนะครับทุกๆคนนะครับในการพัฒนาตัวเองไปด้วยกันไหมอะไรเงี้ย คือการพัฒนาตัวเองไปเป็นผู้ชายในแบบที่เราต้องการ ไปเป็นผู้ชายในแบบที่เราจะภูมิใจในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งภาพแบบนั้นอะของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันถูกไหม แต่ผมมันมีความเชื่อลึกๆว่าไม่น่ามีใครนะแต่หรือถ้ามีก็ไม่เป็นไรนะ ถ้ามีคุณก็เลิกติดตามผมได้นะ เราคุณค่าอาจจะไม่ตรงกัน ผมเชื่อว่าไม่น่ามีใครเนาะที่อยากจะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะไป กดคนอื่นให้ต่ำลง เพื่อที่จะไปทำร้ายคนอื่นต่อหลังจากนั้น ผมเชื่ออย่างนี้นะครับ ถ้ามีคนแบบนั้นอยู่ ผมก็คิดว่าผมก็ภาวนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันว่าอย่าให้ผมได้เจอคนแบบนั้น นะครับ แล้วก็อย่าให้ผมได้เป็นคนแบบนั้นนะเพราะผมเคยเป็นแล้วนะมันแย่มากนะครับ ที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าเป็นไปได้เนาะ คุณต้องห้ามลืมเด็ดขาดว่าตั้งแต่วันแรก ที่คุณตัดสินใจว่าจะพัฒนาตัวเองนะครับหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย ห้ามลืมเด็ดขาดว่าวันแรกคุณเป็น คนดีแบบไหน เมื่อพัฒนาตัวเองไปแล้วจงเป็นคนดีเหมือนเดิม คำว่าคนดีคืออะไรนะเพราะคนดีคืออะไร ผมว่าคนดีคือ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ จำเป็นอย่างยิ่ง ที่คุณจะต้องไม่ปล่อย ให้อีโก้ของคุณมันมาเพ่นพ่าน ต้องไม่ปล่อยให้ ความมั่นใจในตัวเองที่มากเกินไปในบางแง่บางมุมเนี่ยไปทำร้ายคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัว คุณต้องรู้ว่าคุณอยากเติบโตไปเป็นผู้ชายแบบไหน อยากเติบโตไปเป็นผู้ชายที่น่าเคารพ อยากเติบโตไปเป็นผู้ชายที่น่าเข้าใกล้ อยากเติบโตไปเป็นบุคคลที่คนอื่นจะอยากพึ่งพิง หรืออยากเติบโตไปเป็นเสาหลักของ ครอบครัว เสาหลักของบ้าน เสาหลักของที่ทำงาน เสาหลักของธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าคุณอยากเติบโตไปเป็นผู้ชายแบบไหน แล้วถามตัวเองว่าพฤติกรรมอะไรเนาะที่จะไปขัดขวางการเติบโตไปเป็นพฤติกรรมแบบนั้นการเติบโตเป็นผู้ชายแบบนั้น จงระวังพฤติกรรมเหล่านั้นให้ดี เพราะหลายครั้งพฤติกรรมเหล่านั้นมาโดยที่คุณไม่รู้ตัว และคุณดันคิดไปเองว่ามันคือสิ่งที่ดี ผมเองก็เป็นมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น ผมเป็นคนหนึ่งครับตอนที่ผมเริ่มสร้างธุรกิจแล้วมันเริ่มประสบความสำเร็จอะ ผมพยายามจะพุชคนรอบตัวสุดๆเลยให้เขาแบบสร้างธุรกิจเพราะผมเห็นว่ามันดีไงผมเอาทำธุรกิจเนี่ยผมรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันมีเวในการทำการตลาดที่เฮ้ยคุณไม่ต้องมีเงินผมเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงิน200บาทผมเล่าหลายรอบมากแล้วผมภูมิใจทุกครั้งที่ผมเล่าเพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นธุรกิจด้วยเงิน200บาทจริงๆเป็น200บาทที่ผมยืมพี่สาวมาเป็น200บาทสุดท้ายในชีวิตอะ แล้วผมใช้ทุกเซลล์สมองเพื่อคิดว่าทำยังไงดีให้มีเงินกินข้าวในวันต่อไปให้มีเงินเติมน้ำมันรถในวันต่อไปให้มีเงินจ่ายค่ามือถือในวันต่อไป ผมต้องคิดสระตะทุกวินาทีต้องคิดแต่เรื่องนี้ แล้วผมเล่าทีไรผมภูมิใจทุกครั้งเลย นะครับ กูพูดเรื่องขึ้นมาทำไม <laughs> ที่ผมจะบอกก็คือช่วงแรกๆไม่ใช่ก่อนคือก่อนที่จะถึงเรื่อง200นี่นะก่อนที่จะ200เนี่ยมันมีช่วงนึงที่ผมประสบความสำเร็จมากๆแล้วผมได้เงินอ่ะ เดือนนึงอ่ะประมาณ 2-3 แสนต่อเดือนนะอันนี้คือต่อเดือนนะก็คือหารเฉลี่ยต่อวีคก็ประมาณหลายหมื่นต่อวีคอ่ะ ผมรู้สึกว่าเฮ้ย กูสำเร็จจังวะ แล้วผมก็พยายามที่จะ ไปให้แรงบันดาลใจไปผลักดันไปสอนคนรอบข้าง เพื่อให้เขาเนี่ยมาประสบความสำเร็จเหมือนกันเพราะผมเห็นแล้วว่าผลลัพธ์มันหอมหวานมาก การที่เรากัดฟันอ่ะแล้วก็สู้ไม่ถอยกับการทำธุรกิจเนาะมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะท้อมันอาจจะเจ็บแต่ว่าเฮ้ยวันหนึ่งผลลัพธ์มันได้ขนาดเนี้ยเฮ้ยมึงต้องลุยแล้ววะอะไรเงี้ย นะครับสิ่งที่ผมได้กลับมาคือคนรอบตัวเริ่มตีตัวออกห่างนะครับ มันเริ่มกลายเป็นว่าเฮ้ยผมไปจุนจ้านเรื่องชีวิตเขามากเกินไป มันเริ่มกลายเป็นว่าผมใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม แล้วไปเผลอทำร้ายจิตใจคนที่ผมรักเนาะทั้งแฟนทั้งคุณแม่นะทั้งคุณพ่อทั้งพี่สาว ทั้งรุ่นน้องที่ผมรักเนาะรุ่นน้องที่อยู่ในทีมที่แบบเราตอนเริ่มต้นเราก่อร่างสร้างตัวมาด้วยกันแต่ผมบังเอิญสำเร็จก่อนมันเฉยๆมันแค่ยังต้องเรียนหนังสืออยู่มันไม่ได้สำเร็จเหมือนผมแล้วผมก็ไปใช้คำพูดบางอย่างที่ทำให้มันรู้สึกแย่อะไรแบบเนี้ย คือแบบ มันมีหลายอย่างหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นมากเนาะที่แบบเล่าวันนี้ทั้งวันนะก็ไม่หมดนะครับ สุดท้ายแล้วผมกลายเป็นว่าผมประสบความสำเร็จนะชีวิตผมเติบโตนะแต่ผมกลายเป็นผู้ชายหมาไม่แดก และนี่เลยคือเรื่องที่ผมอยากจะมาชวนคุยในวันนี้ คือ ระวังตัวเองให้ดีอย่าให้ตัวเองเติบโตไปเป็นผู้ชายที่หมาไม่แดก นะครับคือผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าคุณจะเป็นอย่างนั้นนะไม่ใช่ผมไม่ได้กำลังพูดผมแค่ให้ระวัง เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณไม่ระวังคุณพังแน่นอน อีโก้มันทำงานได้แยบยลกว่าที่คุณคิดเยอะกิเลสมันทำงานได้แยบยลกว่าที่คุณคิดเยอะความมั่นใจในตัวเองแบบผิดๆมันทำงานได้แยบยลกว่าที่คุณคิดเยอะอย่างที่บอกผมอะโชคดีที่ผมมี mentor ผมโชคดีที่ผมมีที่ปรึกษานะอาจจะเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจแต่เขาก็ช่วยโค้ชในเรื่องของนิสัยได้ด้วย เพราะว่าคือนิสัยอะ คือนิสัยมันมาจากภาษาบาลีเนาะนิสัยสัมปันโนแปลว่าที่พึ่งเนาะนิสัยเนี่ยแปลว่าที่พึ่ง แปลว่าอะไรครับแปลว่าวันนี้ผลลัพธ์ชีวิตคุณในทุกวันนี้ แม้ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบมันก็แล้วแต่นะแต่คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคุณใช้ที่พึ่งเดิมมาตลอดหลายปีที่พึ่งที่ว่าคือนิสัย คุณใช้นิสัยปัจจุบันนี้เป็นที่พึ่งของชีวิตจนคุณมีผลลัพธ์ชีวิตแบบนี้ถ้าคุณไม่พอใจกับผลลัพธ์ชีวิตแบบนี้นั่นแปลว่าที่พึ่งของคุณน่ะพาคุณมาผิดทางคำถามคือถ้าคุณจะไปจุดอื่นของชีวิตคุณใช้นิสัยเดิมได้ไหมไม่ได้ นะคุณต้องเปลี่ยนนิสัยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยในการที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือแย่ลงมันขึ้นอยู่กับนิสัยอย่างเดียวเลยถ้าคุณควบคุมนิสัยตัวเองได้ คุณจัดการนิสัยตัวเองได้คุณพัฒนานิสัยตัวเองได้คุณ สร้างนิสัยที่ดีทำลายนิสัยที่ไม่ดีได้ ชีวิตคุณจะดีขึ้นแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อให้คุณอยากจนคุณจะรวยต่อให้คุณอยากมีความทุกข์คุณจะมีความสุขต่อให้คุณอยากจะ ทำตัวหมาไม่แดกแต่คุณจะกลายเป็นคนที่ทำตัวให้เกียรติคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะคุณเปลี่ยนนิสัย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากเป็นคนดีอยากเป็นคนจิตใจดีสุภาพอยากเป็นคนประสบความสำเร็จแต่คุณไม่เปลี่ยนนิสัยคุณสุดท้ายคุณจะหมาไม่แดกชีวิตคุณจะประสบความล้มเหลวชีวิตคุณจะไม่มีทางเจอความสัมพันธ์ที่ดีเพราะคุณไม่เปลี่ยนนิสัย นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือจงระวังนิสัย โดยเฉพาะยิ่งพวกนิสัยละเอียดละเอียด เช่นไอ้ความมั่นใจเนี่ยความมั่นใจเนี่ย ถ้ามากเกินไปและผิดวิธีมันคืออีโก้ นะครับหรือ passion ที่จะประสบความสำเร็จถ้ามากเกินไปและผิดวิธีมันคือความโลภ นะครับ หรือว่าอารมณ์ทางเพศอย่างที่บอกเนาะอารมณ์ทางเพศถ้าใช้มันอย่างถูกวิธีมันคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราประสบความสำเร็จแต่ถ้าใช้มันผิดวิธีมันคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราล่มจมชีวิตพังเจ๊งได้เลย นะครับก็คือนิสัยพวกนี้มันเป็นนิสัยละเอียดอ่อนนะครับที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีคำพูดหนึ่งนะของเอลเมอร์วิลเลอร์นะครับเป็นนักขายนะระดับโลกนะนักขายในตำนานที่อเมริกานะที่เขาแบบว่าสามารถขายรถได้แบบวันปีนึงนะหลายหมื่นคันนะหลายหมื่นคันแปลว่า1วันเนี่ยเขาขายออกเป็น 5-6 คันอะไรเงี้ยซึ่งแม่งโคตรเก่งเลยนะเอลเมอร์วิลเลอร์บอกว่าระวังเสียงเห่าของคุณให้ดีนะมันอยู่ในกฎของการขายหนึ่งในกฎของการขายของเอลเมอร์วิลเลอร์นะระวังเสียงเห่าของคุณให้ดี ระวังน้ำเสียงระวังคำพูดระวังสิ่งที่คุณพูดออกมาไม่ว่าจะกับตัวเองหรือกับผู้อื่นเพราะสิ่งที่คุณพูดนั่นแหละมันจะมาตัดสินชีวิตคุณทีหลังนะครับคุณอาจจะใช้คำพูดตัดสินชีวิตคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วชีวิตของคุณนะถูกตัดสินด้วยคำพูดของคุณเอง นะว่ามันจะดีหรือมันจะแย่โอเคไหม ก็วันนี้ก็มาแชร์กันประมาณนี้เนาะไม่รู้ว่าสไตล์นี้ชอบกันไหมนะครับก็พอดีมีบางเรื่องนะครับที่เข้ามาแล้วผมรู้สึกว่า อยากจะแชร์เรื่องนี้ในพอดแคสต์นี้จังเลยก็เลยเอามาลองแชร์ดูนะครับก็สุดท้ายนะครับผมอยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับอย่างที่บอกไปเนาะว่า มันจะดีกว่านะครับถ้ามีคนคอยระวังหลังเรื่องนิสัยให้เรานะครับและผมอยากจะเชิญชวนคุณจริงๆนะให้เพื่อนๆใน No Fap Challenge Community คอยระวังหลังให้คุณนะเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะเลิกติดหนังโป๊เพราะเราไม่รู้จริงๆว่าวันหนึ่งที่คุณเลิกติดหนังโป๊ได้เนี่ยคุณจะกลายเป็นผู้ชายหมาไม่แดกหรือเปล่าผมเองก็เคยเป็นนะหลายคนเคยเป็นนะทุกวันนี้ก็ต้องนั่งแก้นิสัย นะครับ ไม่ได้กำลังจะบอกคุณจะเป็นเพียงแต่ว่าอยากจะเชิญชวนนะครับมาลุยกันใน community นะครับถ้าสนใจอยากจะลุยกันใน community นะครับก็ทัก Line มาเป็น Line ของ Man Talks Podcast นะครับลิงก์เนี่ยอยู่ที่ description นะครับวิธีการเข้า community นะครับง่ายมากเลยนะเพียงแค่คุณ pre-order planner ของผมนะที่ชื่อว่า No Fap Challenge Planner Planner ที่จะมาช่วยให้คุณเลิกติดหนังโป๊ได้สักทีในวันนี้นะเป็น planner แบบรุ่น prototype 21 วันนะแต่เป็น 21 วันที่ถ้าคุณทำตามเวิร์กช็อปทั้งหมดใน planner อาการติดหนังโป๊ของคุณเนี่ยมันจะน้อยลงมันจะดีขึ้นแน่นอนอันนี้ผมใช้กับตัวเองมาแล้วและใช้กับเพื่อนๆหลายๆคนมาแล้วนะครับก็ราคาตอนนี้อยู่ที่200อยู่ที่199 บาทนะครับแต่ผมขอค่าส่ง50 บาทนะครับเป็นทั้งหมด249 บาทรวมค่าส่งแล้วนะครับ249 บาทรวมค่าส่งแล้วนะครับ249เนี่ย คิดง่ายๆมันคือชาบูแค่มื้อเดียวบางทีไม่ถึง1มื้อด้วยซ้ำ มันคือหมูกระทะมื้อเดียวนะครับมันคือข้าวบางมื้อของคนบางคนด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาจริงป่ะ205 249เนี่ยบางทียังไม่เท่าค่า Aclock ยังไม่เท่าค่า OnlyFans ของดาวโป๊บางคนด้วยซ้ำถูกไหม เนาะเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับมาลุยกันใน No Fap Challenge Community และ No Fap Challenge Planner นะถ้าสนใจนะครับแอดไลน์ของผมนะไลน์เนี่ยอยู่ที่ description นะเป็น link tree นะกดเข้าไปเนี่ยจะเจอปุ่มให้กดแอดไลน์เนาะก็แอดไลน์เข้าไปแล้วก็บอกผมว่าสนใจเข้าคอมมูคำนี้เลยนะสนใจเข้าคอมมูแล้วเดี๋ยวผมจะส่งวิธีการชำระเงินและลงทะเบียนเข้า community ให้ครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้สำหรับใครที่อยากจะเลิกติดหนังโป๊อยากจะพอกันทีกับนิสัยติดหนังโป๊นะครับกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยแล้วเรามาลุยโปรเจกต์เลิกติดหนังโป๊ไว้ด้วยกันสำหรับวันนี้มีแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ